สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เคยได้ยินคุณผู้ชายพูดกันมั้ยว่า หากใครได้ผู้หญิงแบบนี้มาเป็นแฟนนี่โคตรโชคดีอืม ฟังแล้วเขินนะครับ แต่ติดตรงที่ว่าเขาไม่ได้ชมคุณนะสิครับ เขาดันไปชมผู้หญิงคนอื่นซะอย่างนั้น จนคุณสาวๆ ต่างเกิดอาการอิจฉาตาร้อน เฝ้าถามแต่ว่าฉันมันด้อยกว่ายัยคนนั้นตรงไหนกัน เอาล่ะครับ คุณสาวๆ อย่าเพิ่งงอนคุณหนุ่มๆ เข้าไปครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก ข้อปฏิบัติถ้าอยากเป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟคนำเอามาให้คุณสาวๆ ได้ดูกัน ลองมาดูกันว่าถ้าอยากเป็นเธอคนนั้นในสายตาของเขา คุณต้องทำยังไงบ้าง ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ดูแลตัวเองให้ดูดี ไม่ต้องสวยแบบพิมพ์นิยม คุณผู้ชายก็ชมชอบได้ครับ เพียงคุณใส่ใจสุขภาพของตัวเอง ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ โบกครีมบำรุงผิว พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆ อะไรๆก็ว่ากันไป สารพัดวิธีที่จะทำให้ตัวเองสวย จากภายในสู่ภายนอกน่ะ ทำซะนะครับ ข้อที่สอง มีงานมีเงินเป็นของตัวเอง สวยอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องรวยด้วย ผู้หญิงสมัยนี้ไม่ควรจะหวังพึ่งคุณผู้ชายแล้วนะครับ ความเพอร์เฟกต์นั้นต้องมีเงินเป็นส่วนประกอบหลักครับ ผู้หญิงที่ทำงานเก่ง หาตังค์ใช้ด้วยตัวเองได้ นี่แหละมีเสน่ห์สุดๆครับ ข้อที่สาม วางตัวดีไม่วิ่งตามผู้ชาย สวยแล้วรวยแล้วก็ต้องวางตัวให้ดีกันด้วยนะครับ ทำตัวให้มีคุณค่า ไม่วิ่งตามหาผู้ชายจนหมดสภาพ คนงามอยากอ่อยก็อ่อยเบาๆ ห้ามออกนอกหน้า หัดใจเย็นรอเวลาสมควรบ้าง ไม่ใช่เร่งเร้าความสัมพันธ์กับผู้ชาย ผู้หญิงที่ฉลาดวางตัวนี่แหละ คือผู้หญิงที่เลอค่า น่าหลงไหลเป็นที่สุดครับ ข้อที่สี่ อารมณ์ดีคิดบวกเสมอ การวางตัวดีไม่ได้แปลว่าหยิ่งนะครับ คุณสาวๆ ต้องมีอารมณ์ขันยิ้มง่าย ชวนให้ผู้ชายหัวเราะไปกับคุณได้เสมอ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เวลาคุณผู้ชายมีปัญหาอะไร คุณต้องเป็นผู้ให้กำลังใจชั้นดีให้กับเขาครับ ข้อที่ห้า มีน้ำใจต่อผู้อื่น คุณผู้หญิงที่เป็นคนมีน้ำใจนั้น เป็นอะไรที่คุณผู้ชายมองแล้ว จะประทับใจสุดๆเลยล่ะครับ หัดช่วยเหลือผู้อื่น ให้ติดเป็นนิสัย หวังดีกับทุกๆคนเสมอ นี่มันวิญญาณนางงามชัดๆ ขอมงให้แม่ทีครับ ข้อที่หก รักมั่นคงไม่โลเล คุณสมบัติในข้อนี้ถือเป็นข้อที่สำคัญมากๆครับ ผู้หญิงที่ดีต้องมีจิตใจมั่นคง ไม่ใจง่ายให้กับชายอื่นเกินไปนัก ใจต้องนิ่งไม่ไหวติงกับทุกคนที่เข้ามาจีบ มั่นคงในรักเดียว จะควรค่าแก่การครอบครองมากๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก ข้อปฏิบัติถ้าอยากเป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟกจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณสมบัติเหล่านี้อยู่ในตัวเพื่อนๆกันครบหรือยังครับ ถ้าหากใครยังขาดข้อไหนอยู่ก็รีบเติมให้เต็มซะ จะได้กลายเป็นสาวเพอร์เฟกที่ผู้ชายหมายตากันทุกคนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ